Trachat Variety และเก่งอย่างนี้แล้วเนี่ยน้อง มีผู้หญิงสาวๆที่ไหนบ้างไหมคะ
ไม่มีครับ
เอ้ยไม่มีจริงๆหรอ มีหน้าตาดีๆอย่างนี้เก่งๆอย่างนี้โอ้ยสาวๆน่าจะมีลุมมาจีบบ้างนะคะ <laughs> โอเคแล้วสเปคน้องนี่สาวๆในอุดมคติเป็นยังไงบ้างเอ่ยเป็นเหมือนพี่ปะเป็นเหมือนพี่ปะเป็นเหมือนพี่ปะ
ไม่แน่ใจครับ
จริงว่า อันนี้คิดไว้มาก่อนไหมคะว่า คนรักของเราจะเป็นยังไง
ไม่เคยคิดเลย
โอ้ยไม่เคยคิดเลยเราอยู่ในช่วงวัยเรียนอยู่เลยนะคะก็เลยยังไม่เคยคิดเลย เก่งๆและน่ารักน่ารักอย่างนี้ค่ะพี่ถามหน่อยมีแฟนไหมคะ
เออยังไม่มี
เอ้ยจริงเหรอแต่ว่ามีแฟนคลับใช่ไหม
เออไม่แน่ใจ
<laughs> แล้วสเปคน้องๆอะคะเป็นยังไงบ้างสาวๆน่ารักเซ็กซี่น่ารักเซ็กซี่เหมือนพี่อะไรอย่างงี้ป่ะคะ <laughs> อันนี้พี่แซวเล่น
ชอบ ชอบคนชอบคนผิวค่อนข้างออกออกทางขาวนิดนึงครับ
ก็พี่อะสิก็พี่อะสิไอ้ไอ้ไอ้อะ
ส่วนความสูงนี่
ค่ะ
เออแล้วแต่ ชอบ
ประมาณ
ชอบออกแนวน่ารักน่ารักมากกว่าสูง
ค่ะ มากกว่าสูงวัยอะค่ะ
มากมากกว่า
<laughs> เอาเขาแซวเล่นค่ะน้องค่ะเก่งๆอย่างนี้เนี่ยค่ะมีสาวๆมาจีบกันบ้างหรือเปล่า
ไม่มีครับ
โอ้ยจริงเหรอ
ครับผม
แล้วสเปคสาวๆของเรานี่เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อไม่แน่ใจครับ
<laughs> ดูเป็นแบบพี่ปะ
อ๋อก็ก็ดีก็ดีก็ดีนะครับ
<laughs> อุ้ย เก่งๆอย่างนี้แล้วเนี่ยมีแฟนกันหรือเปล่าสาวๆไม่มีจริงเหรอ
ยืนยันโสดสนิท
เออ โอเคเดี๋ยวเรียงคิวกันเลยนะคะสาวๆเก่งๆอย่างนี้แล้ว <laughs> ค่ะแล้วไม่มีแล้วเนี่ยมีสเปค ยังไงบ้างไหม
สเปคเหรอครับ
สเปคสาวๆยังไงอะ
สเปคสาวๆยังไงดีครับ ถ้าถ้าเราคุยกันกับเขารู้เรื่องเราก็น่าจะคุยกับเขาได้
อี โอเคขอให้คุยกันรู้เรื่องก็พอเนาะสวยๆอย่างนี้ไม่เป็นไรไม่สวยหรือไง
เอ่อ
สวยๆ
ไม่ไม่ไม่ระบุแล้วกัน
<laughs> โอเคค่ะไงก็คล้ายๆพี่แล้วกันคล้ายๆพี่แล้วกันเนาะ <laughs> เก่งๆแล้วน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยเนี่ยมีแฟนหรือมีสาวๆกันบ้างหรือเปล่า
แฟนไม่มีครับ
จริงเหรอคะพี่ไม่อยากจะเชื่อเลยเนี่ย
ครับ
<laughs> ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีอย่างเงี้ยเนี่ยสเปคสเปคมีบ้างไหม
ไม่เออไม่ไม่มีแล้วกันครับก็
ไม่มีเหรอ
ก็อืมดู
สาวๆในอุดมคติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังยังไม่รู้ครับ
สูงสู งผมลอน อะไรเงี้ยเสื้อขาวอย่างงี้มีปะใช่ปะ
เสื้อเสื้อเสื้อขาว
คือถ้าอย่างนั้นต้องใส่เสื้อสีขาวต้องใส่เสื้อสีขาวทุกวันหรือเปล่า
เออ พี่สาวเล่นค่ะเก่งๆอย่างนี้เนี่ยมีสาวๆจีบๆมาบ้างหรือเปล่า มีไหมมีไหม
ก็ คำถามนี้ตอบยากครับก็ถ้าต่อไปเนี่ยอาจจะ
อาจจะมีเอ <laughs>
ครับผม
โอเคค่ะแล้วสเปคสเปคสาวๆของเราเนี่ยมีเป็นยังไงกันบ้าง
ก็
เผื่อจะได้แบบว่ามีเรียงคิวตามมาหาอืม
ตอบยาก
<laughs> เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็ ก็ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าครับว่า
ขาวสวยหมวยขาวสวยหมวย มีไหมคะ
ก็ จริงๆก็ขอให้เขาเป็นคนดีแล้วก็ดีกับเราก็พอแล้วครับก็จากที่ไปแข่งขันมาเนี่ยครับเราก็ได้อ่ามีโอกาสที่จะไปพบเจอกับสาวๆจากประเทศต่างๆด้วยครับ
อืม ไอ้ยาแล้วแตกต่างกันเยอะไหมคะกับกับสาวไทยอย่างพี่เนี่ยแตกต่างกันบ้างไหม
ก็ ย่อมจะแตกต่างกันอยู่แล้วย่อมจะแตกต่างกันอยู่แล้วย่อมจะแตกต่างกันอยู่แล้วครับโดยเชื้อชาติ
เออ โอเคค่ะน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยเก่งๆขนาดนี้แล้วนี่มีแฟนกันหรือเปล่า
อ๋อยังไม่มีอะครับ
แล้วมีสาวๆมาจีบบ้างไหมคะ
อ๋อไม่มีอะครับมีก็คงไม่รู้มั้งมีก็คงไม่รู้มั้งครับ
มี มี <laughs> โอเคแล้วสเปคสเปคเป็นยังไงบ้าง
อ๋อก็
อย่างพี่ปะ
<laughs> ก็ น่ารักนิสัยดี ก็โอเคแล้วครับ
อืม เออโอเค Trachat Variety <laughs>